ติวเตอร์ยิมคะวันพ่อปีนี้มีแผนจะทำอะไรให้คุณพ่อบ้างเอ่ย
จริงๆก็บอกรักแหละครับง่ายๆแต่จริงๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องบอกรักแค่วันพ่อก็ได้เรา การบอกรักมันสามารถบอกได้ทุกวันอยู่แล้วครับผมแล้วก็ไม่ได้บอกแค่พ่อคนเดียวก็บอกกับคนรอบข้างแบบไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนพี่น้องทุกๆคนเลยครับผม
ครับสำหรับผมก็สำหรับใครที่ไม่กล้าพูดตรงๆนะฮะก็แบบทำดีหรือว่าคอยดูแลหรือว่าทำให้แบบคุณพ่อรู้สึกดีหรือว่าในครอบครัวเรารู้สึกดีนะฮะก็แบบอยากให้แบบครอบครัวแบบพากันไปกินข้าววันพ่อหรือว่าในทุกๆวันที่แบบว่างก็ได้แต่ว่าในวันพิเศษที่เป็นวันพ่อเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบให้ความพิเศษกับครอบครัวมากขึ้นครับเนี่ยก็สุขสันต์วันพ่อนะครับ
ก็ขออวยพรเลยครับให้สำหรับคุณพ่อมือใหม่ทุกคน แล้วก็ลูกๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันพ่อปีนี้ก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ขอให้รักษาไว้ดีๆ มีภรรยาที่ดีมีแฟนที่ดีก็ขอให้รักษาไว้ อยู่เป็นครอบครัวดีที่สุดครับ จริงๆ